จะนำภาษาเหนือวันละคำมาฝากอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ จ๋านะ วันนี้ฝนไม่ตกแดดไม่ออกนะ ปกติแล้วร่มเนี่ยนะ เราก็จะกางกันแดดกันฝนได้ใช่ไหมคะ วันนี้ภาษาเหนือที่หน่อยจะคุยก็คือคำว่าร่มในภาษาไทยนะคะ ภาคอื่นเขาจะเรียกอะไรเนี่ยไม่รู้นะ แต่ทางเหนือร่มเนี่ยเขาจะเรียกว่าจ้องนะเจ้านะ ถ้ามีคนพูดว่าจ้อง ไม่ได้หมายถึงว่าเราจ้องมองนะ ถ้าจ้องในกำเมืองเหนือนะเจ้า จ้องก็คือร่มนะเจ้า เอาไว้กันแดดกันฝนนั่นเองนะเจ้านะ ก็เดี๋ยวก็จะหื้อดูนะเจ้า อันนี้แหละที่เปิ้นเรียกว่าจ้องของคนเมืองนะเจ้า ก็ฝนไม่ตกแดดไม่ออกนะ แต่ก็จะกางนี่เจ้า อันนี้ลักษณะก็จะเป็นร่มนี่เองนะคะ ให้ดูเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋านะ ถามว่าร่มทุกชนิดทุกประเภทนะเจ้า เปิ้นจะฮ้องว่าจ้องหมดนะเจ้า อย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือร่มนะคะ ร่ม ร่มนะ ถ้าเรามองนะ แม้กระทั่งร่มอันใหญ่ๆ ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาไว้ใช้ขายของตามงานนั่นก็ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่มใหญ่ร่มเล็กนะคะ หรือว่าร่มกันแดดกันฝนนะคะ ทุกประเภทของร่มนะคะ เราจะเรียกว่าจ้องนะเจ้านะ จ้องนะ มันจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งค่ะ เพลงที่ว่าบ่อสร้างกางจ้องนะ บ่อสร้างกางจ้อง เพราะว่าที่บ่อสร้างเขาจะทำร่มขายนะ ร่มที่บ่อสร้างส่วนมากจะเป็นร่มกระดาษนะเพื่อนๆ จ๋า แล้วก็จะมีวาดลวดลายต่างๆ ลงไปนะคะ แต่ ณ ปัจจุบันนี้คนไทยส่วนมากเขาใช้ร่มเนี่ย ก็จะเป็นร่มลักษณะนี้นะ เดี๋ยวไปพลาดโดนตาโดนยี่ห้อ เดี๋ยวโดนนี่นะคะ ก็จะเป็นร่มประเภทนี้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ร่มแบบนี้ก็คือใช้กันแดดกันฝนนะคะ ใช้ได้ทั้งสองประเภทนะ แต่ถ้าเป็นร่มอีกอย่างหนึ่งเขาจะไม่เรียกว่าจ้องนะเพื่อนๆ จ๋า ร่มประเภทที่ว่าเขากางร่ม เขากระโดดร่ม อันนั้นทางเหนือเขาก็ไม่ได้เรียกว่าจ้องนะ ถ้าเป็นร่มที่เขากางลงมาจากบนท้องฟ้าแบบโน้นนะจ๊ะ ที่ว่าเขามีนักโดดร่มนะ กางร่มกระโดดลงสู่พื้นดิน คนเมืองเปิ้นก็ฮ้องว่าร่มนะเจ้า อันนั้นนะเจ้า เปิ้นก๋างร่มอี้เนาะ ก็จะแยกนะเจ้า เฉพาะร่มแบบนี้นะจ๊ะ ที่เปิ้นฮ้องว่าจ้องนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ก็ฝากภาษาเหนือไว้อีกหนึ่งคำนะเจ้านะ ร่มที่ถือได้ ร่มที่กางขายของต่างๆ นานานะคะ ร่มเล็กร่มใหญ่ก็คือจ้องนะเจ้า แต่ถ้าเป็นกรณีกางร่ม จะบ่เรียกว่าจ้องนะเจ้า ร่มที่เป็นร่มชูชีพ ร่มที่กางมาจากบนท้องฟ้า กำเมืองก็จะฮ้องว่าร่มเหมือนกั๋นนะเจ้า ลาเพื่อนๆ ไปด้วยคลิปนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า